ยอมเข้าใจ ยอมเข้าใจ ถ้าไปด้วยกันก็มีแต่เหนื่อยล้าฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจที่เธอรำลา ขอบฟ้าต้องกลายเป็นเขาที่พาไป ทุกสิ่งที่ฝันกันเอาไว้ หมดแล้วไม่เหลือสักอย่าง ฉันทำได้เพียงแค่เท่านี้ มาส่งเธอได้แค่ครึ่งทาง ไม่มีพรุ่งนี้แล้วเธอ
ก็คือว่าเวลาที่ร้องเนี่ยมันมีเสน่ห์มาก
ฉันให้สิบเลย เอ่อรูปลักษณ์ดีมากเลยนะ
ผมมีความสุขในการฟังคุณร้องมากที่สุดของวันนี้เพื่อที่จะให้คุณไปต่อ
ก็รักเองเจ็บเองก็อยู่อย่างคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทน ก็กลัวว่าเขาจะมาซ้ำก็เลย ก็เดี๋ยวนี้คนน่ะใจดำก็เลยต้องเที่ยวแบบขำๆก็เจ็บประจำสุดท้ายต้องอยู่คนเดียว
ลักษณะแบบเนี้ยมีเหรอที่ผมจะไม่ชอบ
แค่นี้ก็สดชื่นละจริงบอกตรง
พี่
ผมชอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยินดีด้วยคุณได้ไปต่อ
และนี่คือ เก้า คนที่ได้ไปต่อ แต่ใครจะได้เป็นตัวแทนของภาคใต้ ติดตามชมช่วงหน้า